ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ เพราะความเห็นแก่ตัวของคนคนเดียวที่จะทำให้ประเทศเขมรกลายเป็นตัวตลกของโลก พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของฮุนเซนและมันก็คือความอัปยศของอาเซียนด้วย พิธีเปิดซีเกมส์โดยมีเจตนาที่จะนำเอาธงชาติของอินโดนีเซียเมียนมาและเวียดนามกลับหัวลง และเมื่อพิธีจบลงก็ได้สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากต่อคนในสามประเทศนี้ โดยเฉพาะประชาชนในประเทศอินโดนีเซีย ถึงขนาดโกรธแค้นต่อนายฮุนเซนเป็นอย่างมากว่าทำไมถึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับธงชาติของเพื่อนสมาชิกในอาเซียนกันหรืออย่างไร การกลับหัวของธงชาติทั้งสามประเทศก็ได้ดำเนินไปจนเสร็จสิ้นพิธีการเปิดซีเกมส์ในประเทศเขมร ตัวฮุนเซนเองนั้นก็เล่นบทเงียบแม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าตนเองนั้นคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาและก็ปล่อยให้ชาวเขมรได้ออกมาขอโทษแทนตนในสังคมโซเชียลอีกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วธงชาติที่ฮุนเซนต้องการจะนำมากลับหัวมากที่สุดในพิธีการเปิดกีฬาซีเกมส์ในครั้งนี้ก็คือธงชาติไทยนั่นเอง แต่ไม่ว่าจะนำธงชาติไทยมากลับหัวอย่างไรธงชาติของไทยนั้นก็ยังคงตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่เหมือนเดิมและแถบสีของธงชาตินั้นก็ยังเรียงอยู่แบบเดิมซึ่งไม่ว่าเขมรนั้นจะพยายามกลับหัวลงสักกี่รอบก็ตาม และครั้งนี้หวยจึงไปออกที่ธงชาติของอินโดนีเซียเวียดนามและเมียนมาแทนนั่นเอง ประเด็นที่ฮุนเซนนั้นได้สั่งให้กลับหัวธงชาติของประเทศสำคัญในอาเซียนในพิธีการเปิดนั้น จากข่าววงในได้แจ้งมาว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดแต่มันคือความตั้งใจอย่างชัดเจนโดยที่มีเหตุผลที่น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งว่าการตั้งใจเอาธงชาติของประเทศในอาเซียนที่เป็นคู่แข่งแย่งเหรียญทองที่สำคัญของเขมรนั้นเอามากลับหัวลง มันเป็นพิธีกรรมความเชื่อของหมอผีเขมร เพื่อที่จะทำให้ชาติคู่แข่งเหล่านี้ได้พลาดเหรียญทองและเป็นเจตนาของฮุนเซนเองที่ต้องการให้เป็นแบบนี้ด้วย เพราะเหรียญทองในกีฬาซีเกมส์ของเขมรจำนวนมากนั้นล้วนแล้วแต่มีผลต่อคะแนนเสียงที่กำลังจะมาถึงของนายฮุนเซนผู้นำเขมรนั่นเอง ฮุนเซนจึงพยายามทำทุกอย่าง แม้จะรู้ว่าประเทศในอาเซียนเหล่านี้จะโกรธเกลียดชาวเขมรมากเพียงใดก็ตาม แต่ฮุนเซนนั้นก็พร้อมจะทำทุกอย่าง หากถ้ามันเป็นผลประโยชน์ต่อตนเอง และก็ไม่ได้สนใจในประเทศอาเซียนที่มีการประท้วงและไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองได้ทำไป ฮุนเซนคิดว่าแค่คำขอโทษไม่มีเจตนา แล้วทุกอย่างนั้นจะจบลงแบบง่ายๆ แม้ว่าจะมีผู้รู้ทันในสิ่งที่ตนเองนั้นได้กระทำลงไปก็ตาม ในการนำธงชาติของสามประเทศมากลับหัวลง ในพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ของเขมร ย่อมไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญอยู่แล้วที่จะเกิดการผิดพลาดได้มากขนาดนี้ จึงทำให้เกิดความสงสัยขึ้น และก็ได้มีการส่งคนเข้าไปตรวจสอบแบบเงียบๆ จึงได้รู้ความจริงว่า เรื่องราวที่เห็นว่าผิดพลาดทั้งหมดนั้น ผู้ที่สั่งการให้เป็นแบบนี้ นั่นก็คือฮุนเซน เพื่อให้ทำตามพิธีความเชื่อของศาสนานับถือผี การกระทำและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของฮุนเซน ก็เกิดมาจากเจตนาของเขา ที่เขาเชื่อว่าเขมรจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองได้ในครั้งนี้นั่นเอง เมื่อสืบรู้ความจริง ผู้นำชาติต่างๆในอาเซียนจึงไม่ได้ติดใจอะไร เพราะรู้และเข้าใจในพฤติกรรมของฮุนเซนเป็นอย่างดี และก็ไม่อยากไปข้องแวะให้เกิดปัญหาขึ้นมา หรือพูดง่ายๆว่าไม่อยากไปให้ความสำคัญกับผู้นำเด็กเลี้ยงแกะอย่างเขมรเช่นฮุนเซน ที่มันเสียเวลาและไร้ค่าไร้ประโยชน์ แค่ส่งนักกีฬาแข่งๆไปให้จบ เพราะปวดหัวกับความไม่ได้เรื่องของฮุนเซน และก็พลาดกันทุกชาติที่ซีเกมนั้นจัดในประเทศเขมรในครั้งนี้ แต่ก็ได้กลายมาเป็นเกมทางการเมืองและผลประโยชน์ของฮุนเซนไปแบบเต็มๆด้วย แต่โชคดีที่ประเทศไทยได้ออกแบบธงชาติออกมาได้สวยงามเด่นสง่า และหมอผีเขมรก็ไม่สามารถนำมากลับหัวเพื่อทำพิธีลงคาถาอาคมได้ อาจจะเป็นเพราะพระบารมีของปฐมกษัตริย์ไทยในทุกยุคทุกสมัยของราชอาณาจักรของเรา ที่สามารถปราบประเทศเมืองหมอผีเขมรได้แบบหมดจดและก็เด็ดขาดมาได้ตลอด แถมก็ยังได้นำประเทศหมอผีนี้มาเป็นทาสมาเป็นเชลยอยู่หลายร้อยปีด้วย แม้จะพยายามส่งเสริมเอาเรื่องคำสอนของพระพุทธศาสนามาเผยแพร่ให้กับคนพวกนี้มาโดยตลอด แต่สุดท้ายนั้นการนับถือผีมาตั้งแต่ต้นบรรพบุรุษก็ยังคงสืบสานกันต่อมาจนถึงลูกหลานในปัจจุบันนั่นเอง ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถ ถ้าเรื่องเป็นแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่าคนที่มุ่งจะทำลายชาวเขมรนั้นมันก็คือฮุนเซนนี่เอง เขาไม่เคยสนใจอะไรหรือใครสนแต่ตัวเอง จนทำให้ประชาชนในชาติเขมรนั้นไม่มีที่ยืนแล้วในอาเซียน เราจะสังเกตง่ายๆครับว่าในเพจต่างๆหลายเพจ ถ้ามีคนเขมรเข้าไปแสดงความคิดเห็น ก็จะโดนเพื่อนๆในอาเซียนโจมตีอยู่บ่อยครั้งมากๆ ไม่ว่าจะพูดหรือแสดงความคิดเห็นอะไร ก็จะโดนมองว่าเป็นพวกหัวขโมย เป็นโจร มาคอยก๊อปมาเคลมของของไทยไปแบบหน้าด้านๆอยู่เสมอ ตั้งแต่เริ่มแข่งขันซีเกมส์มานั้น มหกรรมการโกงบรรลือโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทดลองการแข่งขันกันเลยทีเดียว เวียดนามโดนเข้าก่อน ตั้งแต่การแข่งขันโบกตอหญิง เวียดนามนั้นทั้งเตะทั้งต่อย จนมวยหญิงโบกตอเขมรนั้นแทบตาย แทบหายใจไม่ทันเลยทีเดียว จนหน้าเสียนั่งเศร้าเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยู่ดูการแข่งขันในวันนั้น ร้อยทั้งร้อยก็ต้องบอกว่าเวียดนามชนะขาดแน่นอน แต่ความอัปยศก็ได้เกิดขึ้นจนได้ เขมรกลับชนะซะงั้น มันช่างน่าขำน่าสังเวชใจจริงๆครับ ไทยเองนั้นก็โดนโกงแบบงงๆ ตั้งแต่กีฬาหมากรุกเป็นต้นมา อย่างล่าสุดการแข่งขันกีฬายิวยิสูประเภทชาย ซึ่งไทยนั้นได้แพ้ไปเพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนเท่านั้น และก็ได้เหรียญเงินไป ซึ่งเวลานั้นนักกีฬาไทยและสตาฟโค้ชของไทยนั้นก็ไม่ยอม และก็ได้มีการประท้วงอยู่หลายครั้ง จนทางกรรมการนั้นได้มีการนับคะแนนกันใหม่ ผลสุดท้ายทางเขมรก็ยอมรับว่านับคะแนนผิดพลาด จึงได้เกิดมีการรับเหรียญทองคู่กัน สุดยอดไหมล่ะครับ ประเทศเขมร ซึ่งมันไม่ตรงกับที่ฮุนเซนเคยพูดไว้ว่า กีฬาซีเกมส์ในครั้งนี้จะมีความโปร่งใสมากที่สุด ซึ่งมันกลับกันเลยทีเดียว เมื่อคิดจะโกง คิดจะเล่นสกปรกใส่ชาติอื่นเขา แต่ด้วยความปัญญาอ่อนไร้สติปัญญา มันจึงไม่เนียนเลย จนกลายเป็นตัวตลกไปทั่วโลก เมื่อคนอื่นๆ มองเห็นคนเขมรเขาก็ต้องส่ายหน้าด้วยกันทุกคนเลยทีเดียว เมื่อมองแล้วก็เหนื่อยใจนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกีฬาประเภทที่ใช้สายตาในการให้คะแนนนั้น ซึ่งเขมรนั้นก็ไม่มีมาตรฐานอยู่แล้ว และจะเป็นการที่ยากมากๆ ที่ชาติอื่นนั้นจะเอาชนะเขมรได้ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความเห็นยังไง แชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ